สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโอลิมปิกชายเกมแรกในวันพฤหัสที่ 22 กรกฎาคมกันหน่อยดีกว่าเริ่มกันที่กลุ่ม A เม็กซิโกถล่มฝรั่งเศส 4-1 ญี่ปุ่นก็เฉือนเอาชนะแอฟริกาใต้ 1-0 กลุ่ม B นิวซีแลนด์เฉือนเอาชนะเกาหลีใต้ 1-0 แล้วก็ฮอนดูรัสแพ้ให้กับโรมาเนียไป 0-1 กลุ่ม C อียิปต์เสมอสเปน 0-0 แล้วก็อาร์เจนตินาแพ้ให้กับออสเตรเลียไป 0-2 ส่วนกลุ่ม D ฮะไอวอรี่โคสต์เฉือนเอาชนะซาอุดิอาระเบีย 2-1 แล้วก็บราซิลเอาชนะเยอรมนีไป 4-2 ไปดูกันที่ตารางคะแนนเริ่มกันที่กลุ่ม A อันดับ 1 และก็ 2 เป็นเม็กซิโกกับญี่ปุ่นมีทีมละ 3 คะแนน ส่วนอันดับ 3-4 อย่างแอฟริกาใต้แล้วก็ฝรั่งเศสมี 0 คะแนน กลุ่ม B อันดับ 1 และก็ 2 เป็นนิวซีแลนด์กับโรมาเนียมีทีมละ 3 คะแนน ส่วนฮอนดูรัสกับเกาหลีใต้ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม C อันดับ 1 เป็นออสเตรเลียครับมี 3 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นอียิปต์กับสเปนมีทีมละ 1 คะแนน ส่วนอันดับ 4 อาร์เจนตินายังไม่มีคะแนน ไปที่กลุ่ม D อันดับ 1 และก็ 2 เป็นบราซิลกับไอวอรี่โคสต์ครับมีทีมละ 3 คะแนน ส่วนอันดับ 3-4 อย่างซาอุกับเยอรมนีก็มี 0 คะแนน แล้วเดี๋ยวเราส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปของบอลชายครับผมเกมนัดที่ 2 เตะวันอาทิตย์ที่ 25 กรกฎาคม เริ่มกันที่ฝรั่งเศสจะพบกับแอฟริกาใต้ ญี่ปุ่นพบเม็กซิโก นิวซีแลนด์เจอฮอนดูรัส โรมาเนียจะพบกับเกาหลีใต้ อียิปต์เจอกับทางอาร์เจนตินา ออสเตรเลียพบสเปน บราซิลพบไอวอรี่โคสต์และก็ซาอุดิอาระเบียจะเจอกับเยอรมนี